ก็แซ่บอยู่หากินมีกินนะ กินน้ำห้วยนะกินแบบนั่น ว่าง่ายว่าคือน้ำสร้างเฮาหั่นละ น้ำสร้างที่เฮาตักนะ ยังปลาตอดบ่ นั่นน่ะย่างงามเป็นปลาตอดนะ ไปไหนปลาตอดมีปีนี่
ตีนไม่อยู่
นี่บ่โอโตไผโตมันแล้วปีนี่ก็ สบายดี
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีท่านผู้ชมเบิดสุขุสุคนพบพ้อกับ EP นี้พบพ้อกับบ่าวจอยอีกเช่นเก่าเช่นเคย ยังอยู่ในบ้านวังคูนท่านผู้ชมเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต ออกจากเฮือนนะ นะเนาะเฮือนนะ
เป็นน้องซุก
น้องซุกท่านผู้ชม สีต่ออีกเฮือนสาว
น้องบุญกับน้อง
สาวบุญบ้านป่าท่านผู้ชม
กับน้องอย่างวะ
กับน้องมอม
น้องมอม
สีเอาอะนะของอยู่ของกินไปฝากเพิ่นท่านผู้ชมมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น ติดต่อเข้ามาให้บ่าวจอยไปฝาก ปลากระป๋อง เนาะ พอดีน้องบุญว่า
แพ็คหนึ่ง
บ่มีแนวอยู่แนวกินปลากระป๋องแพ็คหนึ่งท่านผู้ชม แล้วก็ยากินพร้อมเนาะ
เป็นไข้
เป็นไข้
ไข้แล้วก็ไอเนี่ย
เป็นไข้เป็นไอท่านผู้ชมแล้วสิเข้าไปหาน้องบุญแล้วเนาะเพิ่นอยู่เฮือนบ่
อยู่
อยู่เนาะโอเคไปรับชมกันเลย โอ้มาแต่ตักหาบน้ำมือกินบ่
เออ
บ่ใส่ฮอดเกิบเนาะเจ้าก็เนาะ โอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อน แดดฮ้อนบ่มีฝนเลย สบายดีน้องบุญ
โดยสบายดี
โอ้มื้อนี้อยู่เฮือนเนาะ
โดยอยู่เรือน
บ่ได้ไปทางไหน
บ่อยู่เรือน
ได้ยินว่าข่าวว่าบ่สบายบ่
โดย
เป็นอีสัง
เป็นไอหน่อยเดียว
เป็นไอเนาะเจ็บคอ มียากินหรอบ่นั่นไอเบิ่ง
บ่มี
โอ้
บ่มีเงินซื้อ
โอ้ เอา
เต็มมาเรียบร้อย
เอานั่นๆที่มีเม็ดตกนะยายจะเก็บได้
เออ บอสอยู่ส่งเสื้อค่ะนี่
เอามอบยาให้น้องเพิ่นนะ
โอ้ถุงมันนั้นไม่ใช่
ผมมันแตก
เออ
เบิดเท่านี้บ่
นั่งอยู่ในรถเอาไม้ให้ก่อน เอาตัวนี้ให้น้องก่อน อ่ะ เอาละอันนี้ยาดีไอแล้วล่ะ
ยา ขอบใจเด้อนบขอบใจเด้อ
อันนี้กินเม็ดนึงอันนี้ก็เม็ดนึงกินพร้อมกันเลย
โดยขอบใจเด้อ
นบขอบใจ นี่ยากินกับปลา
ปลาร้า
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝาก
ปิ้งป่องป่า
นี่ปองปลา1แพ็ค
แพ็คนึงมาให้น้อง
เอาครับเอา
อ่ะ
ขอบ
ใจเด้อ
ขอบใจกันเลยกัน
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ฝากให้ในเด้อ
ขอบคุณล่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่ะ
เพราะว่าทางเมืองไทยเพิ่นให้เว้าขอบคุณ ถ้าขอบใจแล้วสิเป็นผู้ใหญ่เว้ากับเด็กน้อยประมาณนั้นนะ
โดย
อันนี้ก็เฮาต้องได้บอกเพิ่นอีกท่านผู้ชม ต้องได้บอกน้องๆเพิ่นเนาะเพิ่นบอกฮู้จักเลยท่านผู้ชม ก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
นี่ก็ไว้ให้กินในครอบครัวปลาปอง พอได้กินช่วงนี้ก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินเนาะ
โดย
ມາແຕ່ໃສມື້ນີ້ ຫຼືບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດ ຢູ່ເຮືອນ.
ຢູ່ເຮືອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ເຮືອນບໍ່ສະບາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍເລີຍຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ. ເງິນທີ່ FC ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ໝົດແລ້ວບໍ່? ໝົດແລ້ວຫຼືຍັງ?
ໝົດແລ້ວ.
ໝົດແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າຍັງຢູ່ເນາະ ເອົາໝົດແລ້ວເພິ່ນວ່າ. ປະຢັດໃຊ້ໄດ້ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ປະຢັດໃຊ້ໃນຄອບຄົວ. ໂອ້ ເປັນໄອເນາະ ບໍ່ສະບາຍເປັນໄອ ລອງກິນຢາຕົວນັ້ນເບິ່ງ ກິນເຂົ້າແລ້ວຈຶ່ງກິນຢາເດີ.
ໂດຍ.
ຢານີ້ກໍເປັນຢາພາລາກັບຢາແກ້ໄອທ່ານຜູ້ຊົມ ພາລາຝາຂາວ. ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ຈາກເມືອງໄທພຸ້ນລະ ນີ້ກໍຈາກໄວ້ກິນໄວ້ອັນນັ້ນ ໄວ້ກິນຍາມເຮົາເປັນເຈັບເປັນອື່ນໆ ຍາມເຮົາເປັນໄຂ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງມອມ ມາພີ້ນ້ອງມອມ. ມານັ່ງ ນັ່ງ.
ໂອ້ ໄດ້ຂອງຕ້ອນອີກແລ້ວ.
ນີ້ ເອົາເມືອຕ້ອນອີກ. ໂອ້ ສະບາຍດີ FC ນະນ້ອງມອມ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ຍົກມື ຍົກມືລະ.
ສະບາຍດີ.
ໄດ້ຂອງໄດ້ຕ້ອນອີກເນາະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈຄືກັນ.
ເອົາໜໍ່ໄມ້ໃຫ້.
ຂອບໃຈຄືກັນ.
<laughs> ຫາກະຫາມາໄດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ຫາກະມານີ້.
ລາຫາກະມາດຽວນີ້ເລີຍ.
ຄືບໍ່ໄວ້ກິນເອງໜໍ່ໄມ້ນະ?
ເອົາໄວ້ແລ້ວ.
ເອົາໄວ້ແລ້ວບໍ່? ໂອ້
ສອງຖົງເພິ່ນເຮັດນະ ກະເພິ່ນ
ເພິ່ນຂໍໜໍ່ໄມ້ແຕ່ມື້ກີ້ນີ້.
ອໍ
ລາວຢາກກິນໜໍ່ໄມ້ລາວ
ໜໍ່ໄມ້
ໜໍ່ໄມ້ຊ່ວງນີ້ຫຼາຍເດ້.
ກະບາງຄົນໃນເມືອງພັດບໍ່ໄດ້ກິນໜໍ່ໄມ້ ບໍ່ຄືເຮົາບ້ານນອກບ້ານນາພັດໄດ້ກິນຕະຫຼອດ. ເພິ່ນໃນເມືອງບໍ່ຢາກກິນຊີ້ນຫັ້ນນະ ຢາກກິນພວກໜໍ່ໄມ້ ພວກລວກຜັກ ຈ້ຳແຈ່ວ ປົ່ນປາຫາ. ຜູ້ໃດໄປຫາ ນ້ອງບຸນບໍ່ ຫຼືແມ່?
ແມ່ ແມ່ໄປຫາ.
ຢ່າວ່ານ້ອງບຸນໄປຫາ.
ນ້ອງບຸນບໍ່ສະບາຍ.
ນ້ອງບຸນເນາະ ນ້ອງບຸນບໍ່ສະບາຍ. ນ້ອງມອມກໍບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່? ນ້ອງມອມເຮັດຫຍັງມື້ນີ້ຢູ່ເຮືອນ? ບໍ່ໄດ້ລ້ຽງງົວບໍ່ມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ພັກຜ່ອນ.
ອັນນີ້ແມ່ນບໍ່ງົວລາວນີ້? ໂອ້ ສຽງງົວກັນເນາະ ງົວເຂົາເນາະ. ລໍຖ້າຍາມແລງໆ ທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນຍາມແລງ. ກ່ອນຊິໄປຫານ້ຳກິນກໍເອົານ້ຳຕົວນັ້ນມາຖອກໄວ້ບໍ່?
ບ່ອນຢູ່ເພິ່ນເນາະ ບໍ່ມີແຕ່ເຮືອນຄົວທ່ານຜູ້ຊົມ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຮືອນຄົວ ພຸ້ນລະ ໄດ້ເຮືອນຄົວພຸ້ນລະ ຈຶ່ງສະດວກສະບາຍ. ໂອ້ ຖືວ່າເອົານ້ຳມາຖອກໄວ້ຢູ່ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ກ່ອນເພິ່ນຊິໄປຕັກນ້ຳກິນ ພຸ້ນ ທາງພຸ້ນໄປຕັກແລ້ວນ້ຳກິນ. ຍາມແລງໆແບບນີ້ໃນໝູ່ບ້ານວັງຄູນນີ້ ຊາວບ້ານເພິ່ນກະລົງໄປຕໍ່ແຖວກັນຕັກນ້ຳຕັກໃນ. ສອງອ້າຍນ້ອງເພິ່ນ. ສາວບຸນຫາບເອົາບໍ່? ຫາບເອົາເນາະ ສະແດງວ່າໄປຫາບດຸຢູ່ເນາະ.
ແມ່ດຸນະ
ອຶດນ້ຳ ບໍ່ຕ້ອງໄດ້ໄປຫາບ. ໃຜວ່າຫາບ?
ນ້ຳຫາບ ນ້ຳຄຸມີລະ.
ເອີ ນ້ຳໃນຄຸມີລະ. ເອົາໄປຕັກໃຫ້ໄດ້ກໍໄດ້. ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ ນັ້ນນະເດ້ ສາວມອມເດ້.
ສາວມອມຍັງເອົາແນ່.
ໂອ້ ຖ້ານ້ອງມອມເພິ່ນ. ໄປ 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 ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ ໄປຢູ່ໄຮ່ຢູ່ ໄປອັນນ່າ ຫ້ວຍ ໄປຮ່ອງ ໄປອະ ໄປສະນ້ຳເຢັນໆເນາະ. ເອີ ອ່ອງຄັກອີ່ຫຼີບັດນີ້. ດຽວຊິລົງໄປຫາຍນຳ ໄປງວດນີ້ ໄປລອງຊີມເບິ່ງນ້ຳເຢັນສ່ຳໃດ. ດີໄຂ້ແລ້ວເນາະ ຈັ່ງໄປເສຍຫຍ້າໄຮ່ ມື້ໃດໄປເສຍຫຍ້າໄຮ່ ດຽວຊິໄປນຳ. ແດດເລີຍ ແດດອ່ອນໆເນາະ ປະມານ 4 ໂມງທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ ທາງເມືອງເຊໂປນເຮົານີ້ຍັງ ຝົນຍັງບໍ່ຕົກ ຝົນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕົກທ່ານຜູ້ຊົມ ຍັງມີແຕ່ແດດຊ່ວງນີ້ ເຂົ້າໄຮ່ເຂົ້ານາ.
รอดเนี่ยนะ
เจ้าอาย
โอ้น้ำเย็นเนาะแถวนี้เนาะ ลงมาเลยเย็นคักเลย
เอาอะไรอะไร ติดลอย
เป็นวังเลยท่านผู้ชม มา ผู้นี้ก็มาตักน้ำบ่
โดย
เออ นี่ท่านผู้ชม กองไว้แบบนี้ นี่ผู้นี้ก็มาตักน้ำกินคือกันบ่ สาวผู้ไทยไปเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะย่างรอบๆเลย
ไปอยู่ทางนั้นเลยนะ
เออ น้ำคือละเย็นเนาะ
มามาจะคือแอมมา
ไม่ได้ น่าหนึ่ง น่า
เด็กเลยด้วย
คักเนาะเป่าเอารถมันแวบกัน ซื้อได้ก็เจ้านะเห็นแตะดนเลยคลิปก่อน
นาง
ซื้อได้ก็
นาง
นางเนาะสาวนาง
ก็สุดภาคเลย
สาวนางบ้านวังคูน มาให้ซอยนะ จังแล้วไว ได้ล่างก่อนบ่เนาะ
หวังว่าจะ
น้องมอม น้องมอมน้องมอมอยู่นี่บ่ถูกแล้วเนาะ ต้องได้คล้องเขานะ ต้องได้คล้อง
เริ่มล้าง
เออ อย่าไปหยอกกัน
เจอหอยมีอ๋อก็คือว่า เป็นเด็กน้อง
แห้งเนาะน้ำเนาะ
เดียวเดียว
เอามึงลองกินมึงก่อนลองกินก่อน ก็แซ่บอยู่หาขึ้นไม่ขึ้นมานะ ขึ้นน้ำหัวนะขึ้นแบบนั่น ว่าง่ายว่าคือน้ำสางเขาหะละ น้ำสางที่เขาตักนะ ยังปลาตอดบ่ นั่นน่ะย่างงามเป็นปลาตอดนะ ไปไหนปลาตอดมันมีปีงนี่
ตีนไม่ยุ่งกับ
นี่บ่โอโตไผโตมันและปีนี่ก็ โอ้น้องมอมเอามาน้อยอีหลี เอื้อยว่าจะลายเอื้อย
โอ้ไปล้าง
ເຮົາຄ້ອງເລີຍເນາະ ກະຕຸກເນາະ ເຮົາຄ້ອງແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຄືວ່າລືມຄ້ອງເດີ ຄ້ອງແລ້ວ ເຢັນ ເຕັມແລ້ວບໍ່? ແລ້ວແລ້ວບໍ່? ມາ ມາ ເອົາໃສ່ໃຫ້ ຍັງເອົາພີ່ຖອຍມາ ເອົາມາ ເອົາກະຕຸກ ໄດ້ລ້າງກັນບໍ່? ເອົາລ້າງ ລ້າງ
ບໍ່ຕ້ອງລ້າງກໍໄດ້ ໃສ່ເລີຍ
ເນາະ ເອົາຊ່ອຍກັນແລ້ວ ເຮັດແລ້ວໄວກໍເມືອໄວ ເອົາໝົດເລີຍບໍ່ນີ້ນະ?
ເອົາໝົດເລີຍ.
ເດັກຊື່ນະ.
ໂອເຄ
ແຕ່ຕອນນັ້ນມັນຈະ
ເຕັມແລ້ວບໍ່?
ໃຊ່.
ໂອ້ ໄດ້ເປີດອອກມາເນາະ ມາຈາກນ້ຳ ເຢັນຄັກເນາະ.
ໃຈ ວ້າວ ມື້ນີ້ຝົນຕົກປຽກບາດນີ້
<laughs> ລົງປຽກກັບນ້ອງເພິ່ນເດ້.
ຫົວສັນພາເຮັດນີ້
ສາວຜູ້ໄທ ສາວຜູ້ໄທບົນເລີຍ ພາເພິ່ນປຽກ ປຽກໄດ້ລົງນ້ຳ. ບ່ອນເພິ່ນຕັກນ້ຳຢູ່ນ້ຳກິນ ພາໃຫ້ເຫັນໝົດທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ໜ້າໄປໄຮ່ເນາະ ສາວບຸນເນາະ. ມື້ໃດເຈົ້າດີໄຂ້ກ່ອນ ເຮົາພາກັນໄປໄຮ່. ໄກບໍ່ໄຮ່ເຈົ້າ?
ໄກ.
ຮະ?
ໄກແຫຼະ.
ລົດຈັກຮອດບໍ່? ຄືເຈົ້າໄປແຕ່ລະເທື່ອ ຂີ່ລົດຈັກມາຍ່າງ?
ຍ່າງ.
ໂອ້ ຢ່າວ່າຂີ່ລົດຈັກ. ໄດ້ອອກມານີ້ເດ້. ໂອ້ ຈົນຫອບເນາະ ຍ່າງເຂົ້າມານີ້. ບັດຍາມນ້ຳໄມ່ຫຼາຍແຮງກະເຕັກແລ້ວເນາະ ວັນວັນແລ້ວນ້ຳ.
ແມ່ນ.
ອອງລອດປ່າລອດດົງ.
อ๋อผู้นั้นก็ขึ้นเฮือนละผู้นี้ไว้อยู่ตารางบ่
เก็บตารางคน
เออ
อันนี้บุญเงินในเวนดีเขาเอาสู่สงนอ
หลังจากนั่งกับสาวบุญเพิ่นน้องมอมเพิ่นสาวผู้ไทยก็ซื้ออันนั้นนะของบำรุง
อายุ
ผู้ใดซื้อ
แม่นแหละสาวไทยอะชื่อน้องคนกิน
ซื้ออันนั้นนะของยาบำรุงให้สาวบุญเพิ่นท่านผู้ชม
ยายหมอมาไปจะพอกินหมอมากินหมอ
ผู้ใดเจ็บคอบ่กินเด้อ
จะกินไปหลายเติบแล้ว
เออดาแม่น
คันกินแล้วมื้อแลงนี่บ่ได้นอนมื้อแลงแล้ว
เออดาแม่นความ
มียาแล้วมียาแล้วกินยา
มียาละเด้
มันอดบ่ได้เลยเนาะเนี่ยเอาหมากไม้มาวางอยู่
เออดา
วานไปเลย
ทางหน้า
แนวมากเลย
ลำไยมัดเท่าใดเนี่ย
5,000
5,000
5,000 กีบท่านผู้ชม
ห้ามัดห้ามัดเจ้า
5,000ก็เท่าใด10 บาทบ่10 บาท 10 บาทลำไยมัด10 บาทลำไยอันนี้ลำไยปลูกแบบบ้านๆเลยท่านผู้ชม
ไปฟังว่ามันกบ
บ่มีปุ๋ยบ่มีหยังละ
หวาน
หวานบ่
หวานพอหวานจนเห็นข้อมันเป็นไอเดี๋ยวพอแห้งแล้ว
หวาน น้องมอมกินแล้วบ่น้องมอม
กินแล้ว
มองไม่อยากไปกินพวกเราไปให้น้องแล้วไหม
อันน่ะ น้องมอมนี่มีผู้ใดก็มาถ่ายนะมียูทูบเบอร์มาถ่ายติดต่อผู้บ่าวให้บ่
60 ปีน้องมาบอกยังบอกอยากได้ว่า
ผู้บ่าวเท่าใดก็
60 ปี
60 ปี
65
65
ดู
ป้าถ้าเพิ่น
เอาไอ้ได้มองเว้ยนี่ไอ้นี่คิดนี่
65 ปีเพิ่นว่าสนใจน้องมอมเอาน้องมอมไปอยู่นำเนาะ
แม่น
ป้าต้องเอื้อยบ่สนใจน้องมอมพี่เนาะ
บ่สนใจอื่น
โอ้เพิ่นนี่คมๆนะน้องมอมมันแบบคนงามงามคมแบบผู้
งามแบบสาวปันป้าเลยนะ
ผู้สาวอันผู้บ่าวอายุสูงแน่เพิ่นก็สนใจอายุ65เห็นช่องอื่นมาถ่ายดอกท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าช่องใดมาติดต่อสาวมอมว่าเพิ่นว่าได้ก่อนน้องมอมเพิ่นว่าได้ก็เว้าให้อ้ายฟังนะเพิ่นว่าชวนไปอยู่นำบ่หรือว่าแนวใด
แม่นแบบนั้นล่ะเว้าไอ้พังหมดแม่มองล่ะ
เพิ่นว่าได้ก็
เพิ่นมาหาน้องมอมสิไปอยู่น้ำ
น้องมอมไปบ่
บ่
บ่มักบ่โอ้
มักจังเว้า
สัก 30 ปีก็ใครแน่เนาะ
แม่
คือว่า
โดย 30 ปีไปนี้
30 35 40พอดีงาม
น้องมองก็ยังบ่ได้เอ็ดสาว
ว่ายังบ่ได้เฮ็ดสาว ฟ้าวเฮ็ดซะเนาะซะว่าซั่นซะ นี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดสาวซ้ำเนาะ
บ่ได้แต่งเพศ
ยังบ่ได้แต่งเพศสาวก็ยังมีผู้มาสนใจเลย
ขัดแต้งนี่แฮกเต็กอุกระไดไม่เท่านี้
โอ้
บ่ได้แห้งเลยแหละ
หัวคันไดบ่แหง มาตลอดแล้วผู้บ่าวสมัยแต่ก่อนน่ะมันหัวคันไดบ่แหงสมัยนี้แหละมันโทรศัพท์จนฮ้อน
โดแม่ความ
สัญญาณ
บ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่
แต่ว่าน้องมอมมีแล้วบ่โทรศัพท์
บ่
ฮะ
บ่
บ่มี
โดย
โอ้เนาะเปิดที่คือเพิ่นมีแต่เอื้อยมีเนาะมีแต่สาวบุญ
โดย
มีแต่สาวบุญมีแต่สาวบุญนี่มีท่านผู้ชมเด้อน้องมอมเพิ่นบ่ได้มี นี่คันว่า เพิ่นแต่งเพศสาวเนี่ยว่ามันโทรศัพท์ฮ้อนนะ ลายดังกุ๊กแกงกุ้งกังกุ้งกัง ก็แนวเพิ่นมักเด้
ถ่าย
ผู้บ่าวเพิ่นมักได้คมๆแบบนี้
มันก็ตาปากในกล้อง
ทางนี้ก็ไออยู่เนาะ
ก็บานกระเบนมาตอนเลย
ไอแห้งรถอย่าไปเบรกมัน
จุ่มเลย
<laughs>
ดังจุ่ม
กินแล้วลำไย
อยู่ในบ้านหอม
กินมันแย่คอย
กินแล้วคันด้วยเป็นบ่
โดยแม่มา
กินบ่ฮอดใส่ก็คันเลยนี่นะ
ถึงหวานมันขัด
อยู่หลายเติบอยู่บ่ว่าอันน้อยเดียวก็ โถนี่ก็จนเฮ็ดหมดเลย แดงท่านเอา
ของบำรุงฮะ แซ่บได้ลำไยลำไยบ้านเฮา
ชิ้นหลายๆ
น้องมอมกินอะไรน้องมอม บอกว่าอายอายบ่
บ่
ทางหลังเพิ่นก็เป็นพ่อเป็นแม่ สาวบุญเพิ่นได้ท่านผู้ชม
อยู่ครบไหม
พ่อเพิ่นก็อายุ37 ปีเนาะ
แม่
แม่นไหม
โดย
37บ่จอย35เป็นแม่นะเป็นอ้ายของอันน่ะ น้องสุกเนาะแม่น้องสุกเนาะ
แม่น
มา
เจ้าฮู้จักบ่อายุเราเท่าใด
อายุลาวประมาณ
ถามเราล่ะบอกจังจักบ่ฮู้ปื้อเว้า
แต่ว่าบ่ได้กล้าเอาประมาณ
ถามมันนั้นพุ่นมันเจ้าเองหั่น
27 28นี่แหละ
27 28เนาะ
แม่น
นะ
จำก้อย
ข่อยเห็นแล้วอันข่อยจึงถามก่อน นี่พ่อสาวบุญเพิ่นนำมาสมแม่กับพ่อกับแม่
เศร้าเก้า
อันน่ะ อันที่ว่าจอยเอิ้นเอื้อยน้อยเอื้อยน้อยนะแม่ของน้องสุกนะประมาณ29 ปี28 29 ปีเพิ่นเกิด1994
แม่น
ไปเรียนปี
1994สาวผู้ไทยเกิด1995
ไปเรียนปีหนึ่ง
สาวผู้ไทย28อันแม่น้องสุกนั่น29อ้ายเพิ่นนี่35 37บ่
37
37บ่จอย35คือว่าลุดลื่นกัน2 ปี <laughs> พอเจ้าเพิ่นก็ <laughs> ตู้เจ้าก็ยังหนุ่มเลยเนาะลูกจน
เป็นสาวมั้ง
เอาเมียแต่น้อย
เอาเมียแต่น้อยแม่นบ่
แม่น
นะ บ่แม่นเอาเมีย
เว้ยเว้าเจ้านี่ก็
ก็น้อยก็บ่ได้น้อย
ภาษาชาเท่าโด
เอาเมียช่องเมีย
อืม
คนนี้
อืม
กำลัง
อืม
แสดงว่า
สาวก็ได้นะ
แสดงว่าช้ำลูกสาวนี่แหละกำลังขึ้นแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าทางพ่อนี่บ่ได้ขึ้นไปสิผู้นี้อยากมัก
โอ้โอ้
เด้เด้ใส่ยาอีกแล้วใส่ยาแล้ว
นะ
อ๋อพบคนรอเนาะ
เออแม่นั่งบุญเพิ่นมากเพิ่นว่า
แม่น
มีแม่ได้เพิ่นมากแม่นั่งบุญได้
เออ
เออใส่ยา
แม่สะบุญเพิ่นมักเนาะ
ฉะนั้นพระเจ้าแตงเมียน
เออ ก็เลยมาพบพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ลูกเจ้าเองหมดเลยเนาะ
ลูกตัวเอง
ลูกแท้ๆเนาะ
แม่น
หกคนนะ
พอ 37ลูกตอนนี้สะบุญเท่าไหร่จักปี
16 ปี
16 ปี โอ้เหมือนบัดนี้อายุยังหนุ่มๆอยู่เนาะบ่ได้ลูกสาวใหญ่มาแล้ว
สาวใหญ่
ก็บ่ลำบากอีกบัดนี้ได้กินแห้งลูกสาว
แม่น
ไม่แห้งแล้วเหรอ
นะบ่จอยก็30 35
35ลูกหักกับ11
กับหมู่ข่อยก็รุ่นเจ้าหมดนั่นแหละหมู่ข่อยนะ37 38 35
ผู้ใหญ่ค่ะ
เสี่ยวหั้นนะว่าซั่นซะไป
ใหญ่เลยเนาะ
ผู้น้อยอ่ะฮะ4 ปีปลาย
อันนี้โอ้ลมกันท่านผู้ชมมื้อนี้อยู่พบหน้าคบตาก็เลยโอ้ลมกันเป็นมิตรกัน
บัดพอนะเท่าเลยบรรลุมันยังเป็นเบ้อยู่
ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ดำเนินมาฮอดท้ายคลิปแล้วเนาะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆของครอบครัวของสาวบุญน้องมอมเพิ่นท่านผู้ชมมื้อนี้ก็พ่อแม่เพิ่นก็อยู่ครบหน้าครบตาเนาะได้โอ้ลมกับเพิ่นความเป็นอยู่ของเพิ่นเนาะมื้อนี้เพิ่นก็พ่อเพิ่นก็มาแต่ค้าแต่ขายเพิ่นไปหาเสื้อแบะซื้อหยังไปขายท่านผู้ชมอาชีพพ่อเพิ่นได้พ่อเพิ่นก็ยังอายุ 37 ปีท่านผู้ชมยังหนุ่มอยู่เนาะสาวบุญก็อยู่16 17 ปีน้องมอมก็อยู่ประมาณ13 14ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นเรื่องราวครอบครัวของสาวบุญเมื่อหน้าก็ยังสิได้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับครอบครัวเพิ่นอีกบางเทื่อไปไร่ไปสวนเพิ่นเนาะไปเบิ่งไร่ไปเบิ่งสวนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันได้อยู่ไร่อยู่สวนมีไร่มีนาแบบใดเนาะตามที่เราเคยไปในคลิปของคนอื่นๆนั่นแหละเนาะติดตามกันไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเอาละท่านผู้ชมคลิปนี้บ่าวจอยก็สิจบไว้สำหรับเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด sub กระดิ่งนะท่านผู้ชมเนาะแล้วบ่อยากเอาละท่านผู้ชมคลิปนี้จบไว้สำนี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีอ้าวสาวๆสบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
สบายดี
พบกันใหม่ใน EP ต่อไปอีกเนาะ
โดย